สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนสตรอเบอรี่เนาะมื้อนี้อั่นพี่อันเฮาหยุดนะ แต่ว่ามาเล่นสวนนั่นพ่อใหญ่ภาษาอันเกาหลีว่าจั่งใดก็ฮึ
사장님
ซาจะงิมสวนตัดกี้สวนสตอถ้าดีอั่นพี่คนไทยข้างๆเฮาเดียวกันนี่แหละ เพิ่นมาเฮ็ดอาราไบมื้อนี้เนาะเดี๋ยวไปถามเพิ่นเบิ่งก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเฮาก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยมีแต่มากินของเลา <laughs> ขอถ่ายขอถ่ายวิดีโอหน่อยเด้อ <laughs> อันนี้เพิ่นเป็นรถนั่งรถรถเข็น อันคล้ายๆกับเฮ็ดในสวนน่ะเนาะอันรถเก็บเพิ่นก็สิสินั่งเก็บแล้วก็เฮ็ดแบบนี้พู้นนั่งเก็บนั่งนั่งเก็บหน่วยไปนำแม่นบ่พี่นี่
จ้า
เพิ่นเพิ่นให้เฮ็ดอิหยังแหน่มื้อนี้
อ๋อวันนี้ทำทำใบทำดอกค่ะ
อ๋อทำใบทำดอกไอ้ไอ้ไอ้อันนี้เฮ็ดเฮ็ดใบเฮ็ดจั่งใดพี่นี่
อันนี้ใบเอาเอาใบตะใบเหลืองออกดอกกัน ให้เอาแต่ดอกน้อยๆฝอยๆเนี่ยจ้ะออก
อ๋อ อ๋อ นี่คือดอก
น้อยๆแม่นดอกบ่งามดอกบ่
ดอก อ๋อ ถ้าถ้าดอกใดมีหน่วยเราก็เอาไว้แม่นบ่
บ่งาม จ้า ดอกใดหน่วยเต็มๆจั่งซี้ก็เอาไว้จั่งซี้นะ
อืม จ้ะ
แต่ว่าของเรามันนั่นมันติบ่หน่วยบ่ค่อยงามเป็นหยิกๆกุดๆจ้ะ
ลูกไม่สวยเนาะ
อืม
มันก็ยัง
มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นำบ่รึการการดูแลเรา
การดูแลเนาะพี่เล็กเนาะอั่น
ใช่ใช่การ
เออ
บางเทื่อมันก็เราบ่ได้
ดูแล
เราบ่ได้เด็ดออกมันก็ลีบไปนำจั่งซี้ดอกมันหลายเด็ดบ่ทันจั่งซี้นะ
อ๋อ อ๋อ ต้องค่ะ ถ้าเราไว้หลายเกินไปหน่วยก็สิบ่ใหญ่บ่งามประมาณนี้เนาะ
จ้าแม่นจ้า ถ้าเอาไว้หลายหน่วยก็สิบ่
โอเค โอเค ประมาณนี้เนาะเฮ็ดดอกเฮ็ดนั่นแล้วก็เก็บหน่วยพู้นพี่ พี่เล็กเพิ่นเก็บไว้อยู่ทางพู้นแล้วก็สิ
นี่นี่เท่าแก่เขาน่าเป็นเจ้าของนั่นแหละ
เอ้ย
น่าจะลืมเก็บ
<laughs>
อันยังเซโย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่งกันแค่นี้แหละสวยงะสวนนั่นเพิ่นมีจักเฮาก็ฮื้อพี่
มีสี่เฮาค่ะ
สี่เฮาเนาะเพิ่นเห็นเพิ่นเก็บทุกมื้อมั้งพ่อใหญ่บางมื้อเลาก็เก็บเอง บางมื้อก็มาขอกับเลานี่ล่ะ ไปกิน และสำสำหรับอ่าคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องเบิ่งกันแค่นี้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้สวัสดีค่ะ